ชาวบ้านด่าเละ เซบาสเตียน จุดพลุเซอร์ไพรส์วันเกิดดิวอริสรา ซัดไร้สมอง มีข่าวไม่เว้นวัน ทำอะไรก็เป็นประเด็นตลอดสำหรับนางร้ายหน้าสวย ดิวอริสรา หลังจากประกาศเปิดตัวแฟนหนุ่ม ก็มีข่าวรักๆเลิกๆ มาให้เห็นตลอด แต่ช่วงนี้หลังจากที่มีปัญหากันไปพักหนึ่ง ก็กลับมาหวานฉ่ำจนน้ำตาลเรียกพี่เลยล่ะค่ะ อย่างค่ำคืนที่ผ่านมา สาวดิวก็ได้จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับเซบาสเตียน ด้วยนาฬิกาแบรนด์หรู และของขวัญอีกหลายชิ้น ซึ่งราคาก็ไม่ธรรมดา โดยทางด้านเซบาสเตียนเองก็จัดใหญ่ไม่น้อยหน้า จุดพลุชุดใหญ่สุดอลังการตระการตาอีกด้วย แต่ทว่าล่าสุดกลับเป็นประเด็นดราม่าขึ้นจนได้ เมื่อพลุที่จุดคืนที่ผ่านมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในพื้นที่จำนวนไม่น้อย ทั้งคนทั้งสัตว์ตกอกตกใจ เพราะเป็นเวลา 22 นาฬิกาเป็นเวลานอนกันแล้ว แต่ก็ผวาขึ้นมาเพราะเสียงพลุ งานนี้จึงเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักบางก็บอกว่าการกระทำไร้สมองมาก 22 นาฬิกาหลังคาบ้านแทบพัง ลูกเด็กคนป่วย หัวใจจะวายตาย คนในหมู่บ้านตกใจกันหมด เสียงดังรบกวนชาวบ้านเกาะเกิดเวลา 22 นาฬิกาและระแวกใกล้เคียง คนเฒ่าคนแก่ตกใจตื่น หมาแถวบ้านหลุดหาย ทำไมนักข่าวไม่มาสัมภาษณ์ชาวบ้านบ้างว่าเซอร์ไพรส์กันไหม ความสุขบนหัวชาวบ้านมีความสุขไหมล่ะ เป็นต้น อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ